สูตรสารคาม
สูตรดั้งเดิม
สูตรปั่นเป็นก้อนต้มครับผมก็เอามาตำครับผม
หอม
นี่ครับ
แสดงว่าปลาไหลแห้ง
กรอบแล้วแล้วแล้ว
ทอดกรอบ
เจ้าเจ้าเจ้าไก่ครับผมลาบไก่เอ้ยคักๆเลยเอ้ย น่ากินครับผม ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับลบช่องอิสานเมืองเหนือครับผมวันนี้ก็นำเสนอเมนูลาบไก่ครับผม ลาบไก่สูตรสารคามครับผม เป็นยังไง เดี๋ยวเบิ่งกันครับวิธีการแบบใดกัน เบิ่งกันครับผม นี่แหละครับผม
พี่ข้างนอกผีเขายังไง
ลาบไก่ลาบไก่ห้องสูตรสารคาม
สูตรดั้งเดิม
สูตรสารคามครับผมสูตรเดิมเจอกับเชฟหมอคือเขาครับผม นี่ครับผม เอากับฟักแหลกๆครับผมแล้วก็ เด้อ นี่ครับผม สารคาม ปั่นเป็นก้อนต้มครับผมต้มสุกๆ โอเค เดี๋ยว นี่ครับผม
เจียวกรอบแบบละลายข้าปากได้เลย
ถึง แบบนี้แล้วเอามาตำครับผม
หอม
อะไร
ฟัก ละเอียด
อะไร
ประมาณนึงแหละครับผมเราพอถึงละเอียดมากกันประมาณนึง แล้วเขาก็มา ลวกแล้วมาตำต่อ นี่ครับผมสูตรสารคามแท้โดยตรงเลยนี่ สูตรโบราณเลยครับนี่
มีไหนไก่
โดยเชฟหมอครับผมนี่ อ่าเจ้าเจ้าครับผม
แซ่บคือเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวตำแล้วเดี๋ยวยังเบิ่งกลับมาพี่ต่อไปครับผม เรียบงามๆเลย อ่ะ
ถ้าสิให้บ้านเอาต้อง
ตำแล้วพอ
ลดราคาลง
นี่หนังเหรอเขาเครื่องในมาซอยครับผม
พี่นาไปแล้ว
ไม่หนัง
รูดครับไปต้มครับ
เดี๋ยว อัน
พุ่นแล้วมันต้อง
ว่าพี่นา
นี้ต้มมากครับผม
สงกรานต์พุ่นแล้ว
สูตรต้ม
เราเราไปใส่กุ้งแม่แล้วปลานี่มัน
อืมยอดเลยครับ
มันยังเขาไปได้ยังเดียตัวแง่น่ะ
ยังไงพี่น้อง
เจียวเจียวเจียว
ใส่หมูแม่งเขาต้มยัง
ไอ้หมู
เงือดไหล
นะครับ
แสดงว่าปลาไหลแห้ง
ใส่เครื่องในใส่ แจ๋วแจ๋วมาเลยครับพี่น้องลาบไก่น้ำกันครับ ลาบไก่สูตรนี่สูตรสารคามครับผม โดยเชฟหมอครับผม
โอ้นี่อีกขั้นตอนหนึงครับพี่น้อง ทอดทอดกรอบบ่นี่
ทอดกรอบแล้วแล้วแล้วทอดแล้วแล้ว
ทอดกรอบ ใบมะกรูดอันนั้นครับโอ้กับกรอบเลยครับหอมหอมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทอดพริกเจียวกระเทียม สุบดากูสุบดาคือชุนเลย
ไหลไหลมาตั้งพี่ไหลมาตั้งพี่
โอ้ในการในการในการพี่น้อง กระเทียมลง เอาใส่ลงไปกระเทียมโอ้ หอมครับโอ้ยอยากให้มีกินเด้ ไม่ไหมยังหอม โอ้ยหอมมีหวยมามาฟังพี่ป่ะเนี่ย ฟังพี่มันกระสีลาบแล้วโอ้พี่ ต้นหอม ฝากติดตามอิสานเมืองเหนือเลยนะครับเด้อ กับเขาวแซ่บๆแน่นอนผู้ใดสนใจก็ทักมาก่อนเด้อครับมากินข้าวนำกันครับพี่น้อง โอ้แซ่บๆแซ่บๆแซ่บๆโอ้โหกล่องก็เป็นอย่างนั้นโอ้ลาบไก่สูตรสารคามครับ สูตรนี้บ่ผิดหวังแน่นอนบ่ดอก
ครับผมกัดปรุงครับผมชึบ
ยิ่งเอาอะไรวะยิ่งปาก
มานี่ครับผม
อยากเฉย
เจ้าเจ้าเจ้าปรุงกับข้าวคั่วผงนัวหมกพริกเจ้าเจ้าครับผมลาบไก่ครับผมสูตรสารคามครับผมน้ำปลาสูตรนี้ใส่ปลาแดกบ่เชฟ
หน้าก็อยู่นี่แหล้วแต่ว่า
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
อ๋อใส่กันเลยไม่ใช่กันเลยแล้วแต่คนมาครับผม
วันแหวันแห
วันเนี้ยปัญหาไปเดี๋ยวนี้ได้หรือครับ
เจ้าเจ้าเจ้า
หอมแล้ว
อ่าแล้วก็
ถ้าเห็นอย่างเยอะก็หอมแล้ว
หอมบักนาวอีกเว้ยกังกังกังครับผม
วันเนี้ยนี่อยากได้อยู่
ฮะ
ตามเลยอยู่
พี่น้องยังไงจังถามว่ากินน้ำกันครับผมเอากินเลยครับผม
เบิ่งเบิ่งแต่ลักษณะสาแล้ว
โอ้โคตรหนมมาแล้วหน้าตากันประมาณนี้ครับผมเจ้าเจ้าเจ้า
อะไร
เนี่ยเสียงดังน้องก็ตื่น
อืมคัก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 เป็นไงเชฟ
แซ่บ
แซ่บโอเคเชฟหมอบอก
เรื่องที่
โอเคนะครับผม
ไปยังมาโอนวัวกันเถอะไป
อืมคัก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 ครับผมเนี่ย
ใส่เกือบเห่า
โอ้ลาบไก่ครับผมลาบไก่เอ้ยคักคักเลย
โหเห็นบ่แมนเลย
ลาบไก่
แม่นบ่
สูตรสารคามครับสูตรตำครับผม
แม่นบ่
ต้มตำครับผมเออจังๆเลยครับผมสวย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 เว้ยกินครับครับผม
เอาเนี่ย
นะครับพี่น้องกินข้าวร่วมกันมาหาของลงหาของลง
มามาพี่ ต้มมาต้มลูกต้มลูก
จัดลงเลยจัดลงเลยนี่ต้มน้ำซุปครับผม
โอ้ น้ำซุปน้ำซุป
น้ำซุป
หอม
อืมจังจังจังเตรียมสูตรครับผมมาครับผมกินข้าวร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อ
หาอุป
มามามาพี่น้องมามามา
มามามาเอานั่ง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 
เอาผัก ผักละอ้วนเตะนะ
มักมองได้นั่งมองหัน
ได้
ยืนละดีแล้วเอาโต๊ะออกกันมันอยากยืน
ผักอยู่นี่ได้ผักอีกตัว
วางเลย
อ่า
เดี๋ยวมาให้แล้ว
เอาตอนนี้นั่งก่อนนะครับผมเออพักยังมาลง
โหระพาเอาบ่โหระพา
กินของกินนัง
วันจันทร์กับช้อนมาดู
ยังหลับไก่ลืมพูดไปซะลูกกูบักพริกใส่เผ็ดบ่ล่ะ
บ่เผ็ดดอก
กินเขาครับกินเขาครับพี่น้อง
อ่ากินข้าวน้ำกันครับผม
นี่เราไปตีใกล้ครับ เจออยู่แล้ว
ซ้อนไผ
งูดิน
เออเดี๋ยว
ซ่อนไปใส่ซ่อนสั่น
ดึกกันห้องเอง
บอลซ้อนมาไหม
เดี๋ยวชี้แห้งเลย
ข้างหน้ายังไป
เดี๋ยวสอนมาเลย กระมังหน่อย
อันสามยกกัน
อืม
ไรเลยสามยกกันก็ได้ เก่งเนี่ยเลี้ยง เดี๋ยว
เท่านั้นตัว
นั่งข้างพ่อเหรอ
ไปมาอีกสองตัว
หรือว่าจะมานั่งฝั่งนี้
เออ
เดี๋ยววันนี้ก็ต้มเลย
นั่งใส่
เออ
มานั่งกับแม่ค่ะ
เอา
ต้มโตแล้ว
ตามยกรู้เรื่อง
เอาซ้อนที่ใส่
ตัวนี้
ของผู้ใดล่ะ
บ่มีส่วนเอาส่วนไปเลย
ของผู้ใด ของผู้ใด
นี่เลยสองตัวนี่
เดี๋ยวคืออยู่สิ
นะครับพี่น้องอ่ะ
เดี๋ยวเสียซอยแล้ว
เจ้า
เกี่ยวเลย
เดี๋ยวเวลาแล้วนี่เวลาเด็ดแล้วครับ
มึงเชื่อมันก่อน
แต่ว่าจริงเนี่ย เมียนเมียน
เข้าไป เนี่ย
มันก็จะเกินขนาดนั้น
ดูเขาหิวเขายังดอก เขาเศร้ากับเขาเที่ยงเขาเดียวกันครับผม
เดี๋ยวของ
มันเดียวหลับไป
แดงแค่เย็นเย็นแข็งดีเลยนะ
เอาจาน เอาจานมาใส่ไป
อืม
เอาเลือดเดียวตัก
เลือดเนื้อตุ่ม
เหลืออยู่ตรง
เอาลูกสาว
เลือดมันแน่นอน
ยืนเอาเด้อยืนเอาเด้อไม่เงาสายเราสาวเลยแซว
บ่ไม่เอา
เอาไปได้ห่วยเหรอ
ห้วยเลยห้วยเลย
เอ้ยโอ้ย หอมหอม
ห้วยเลย
มาพี่น้อง
ห้วยเลยกระเทียม
เดี๋ยวเทียมเจียวครับผม
เทียมเจียวพริก คุย
เออพอดีเลยออมสิน
ผักกับเฮากะ
ประกวด
ใบมะกรูดทอด
ประกวด
ห้วยรสดี
ครับ
ใบมัน
ใบผงชูรสครับผม ทอดกรอบๆดีเลย อืม
ขอไปย่างผมนะ
ก็มาหรอ
นี่ค่ะเลือด
ใส่แล้ว ใส่เลยดิ
เขย่าไป
เดี๋ยวแล้ว
เขย่าแล้วคือบ่เห็นนะ บ่เห็นรสดี
ใส่กับอะไรเนาะ
นัวหด
ใส่กับมะฮุงหอย
อะไรพี่น้องเอ้ย
ไปไหม
ผมกล้วยไงทั้งนั่งทั้งยืนครับผม
เออเอาไปคลุกกัน คลุกเมื่อคืน
ยังวะ
เออจานหลายหมด
นี่มันเขา
เอาครับผม
เออ
ตำหอย
มา เอาเข้าไป
แดง เหี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก๋มากเลยเท่
อืม
เด้อเด้อ
หมูไทยไปเลย
หมดละ
บอกหมูหมูไทยไปแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวข้าวหมูไทยครับผม
อืม
แซ่บ
แซ่บ
จัง อืม
กรอบวะ
อืมจงเอา เอาไปเลย
อืม
อืมว่างเหรอ
ฟังฟัง
บ่ยัง ตัวนี้บ่ได้ลุกบ่ได้ลุกทางไหนเลย
อืม
เอาไก่ไหมลาบไก่ไหม
แล้วก็หัวตัวไหนตัวไหน
นั่งรถเจ้า
ยืนกินทะละ
วางเสร็จแล้ว มันเป็นไงคุยกัน
ลองชิมดูก่อน นี่จาน ข้าวผัดเจ้า
ย่ายแล้วสิบ่ไหว
ยาย
ย่าย
ตำหุ่งครับกับบอกไว้
นักป่วยบ่
กับบอกให้จูบ
นักป่วย
น้ำน้ำใจคน แก่มากเลยบอกให้จูบ
นอนรอดแล้ว
ผู้เฒ่า คือของเฮาอะไรเฮาก็ซ้อมอยู่คุมือ จากลูกเฮาสิออกก่อนหรือว่าอัน ผู้เฒ่าเฮาสิไปก่อน
เดี๋ยวหนามัน
เนี่ยตัวมาคน
ทีนี้นำจักบาทเลย นำใจเย็น
อืมอืม อะไรแข็งแล้ว ยังไง
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มันดูด ไม่ได้กินแบบจะแสบเยอะเลยเนาะลาบไก่
ปวดน้ำไหม
นี่หรอครับออกเลย อ่ะ
โอ้อย่างนี้
เออ มันไม่กินโดดบอลหรือว่าอะไรบุ
ขอบคุณไงขอบคุณไง
ง่ายดีเลยแล้ว
ของง่ายของง่าย
เขาสั่งอันน้ำพริกยายอันออยลิแต่เดือนที่แล้วใส่กระทักมาถามว่า คุณแม่เอาอยู่ไหมวะ โอ้ยวะ
มันนี่รอบนี้กันวะงอเลยวะ
ครับ
พริกทอด
อะไรวะกินอะไรเนี่ย
สลาย
เอาจะได้ค่าเปล่าเลย
สลาย
นี่
หมอเอ้ยหมอ
แบบ
เด้อ
คุยโทรศัพท์อยู่
เอาแล้วนะ
คือเขา
แต่แล้ว
จับจับ
เหรอ สาลายยังเอาสาลายไหม
ต้องบุกทรงพอดี
จังจัง
อร่อย
อืม
มันจะกินนอน
มันปล่อยมันเอาไว้กินหอนกินหมด
ดีเลย
ไปคุณชูรส
ยังนี่
แบบไก่สูตรนี่บอกเลยเลยครับเด็ดดีเลย
เรื่องไม่หนามันอยู่ที่
อืม
ไปเบิ่งเฮ็ดหยังเบิ่งเดี๋ยวมันสิรอดอยู่บ่คน
อืม
ให้มาเบิ่งให้เราบ่
นี่ตัว
มันมา
ครับผม
เหลือล่าง
ตั้งแต่มื้อนี้กะ
อืม
แม่
ขอลาเลยเลยครับผมลาบไก่
เฮากับบ่มีเวลาเฮาบอกว่าถ้าเกิด
เด็ดเลยครับผม
ไปสารคาม
ว่า สิได้เมื่อเทื่อเดียวเด้อ
ไก่สูตรสารคามครับผม
แซ่บ
เมื่อเมื่อ
เบิ่งเป็นแนวทางครับผม
แม่ แนวมันเสียเทื่อเดียวแล้วก็เสียเลย
เพื่ออยากไปเฮ็ดกินเฮ็ดหยังต่อกะต่อยอดกะลองมึงครับผมจังซี่เลย สำหรับมื้อนี้กะ
เกี่ยวแล้วเหรอ
อืม สำหรับมื้อนี้กะ บารบอิสานเมืองเหนือขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอืม
บ๊ายบาย
อ่ะปิดปิดปิดเกี้ยวเกี้ยว